นอเณร ฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกเขียนตามเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีบรรทัดห้าเส้น น้องๆครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้อ่านออกเสียงว่า นอเณร น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับ นอเณร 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 น้องๆจำได้แล้วใช่ไหมครับรูปพยัญชนะนี้คือ นอเณร ส่วนเสียงของพยัญชนะเมื่อน้องๆต้องการออกเสียงพยัญชนะนอเณร จะออกเสียงว่า นอ น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับ นอ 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 น้องๆครับเมื่อน้องๆรู้จักรูปของพยัญชนะและฝึกออกเสียงพยัญชนะแล้วก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ รูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้คือ นอเณร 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 ส่วนเสียงของพยัญชนะออกเสียงว่า นอ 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 น้องๆครับน้องๆจะต้องฝึกออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆ จับดินสอให้ถูกต้อง แล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ